สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราพารวยค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 8 พฤศจิกายน พศ 2565 นะคะ ก็จะตรงกับวันอังคารค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ ก็เป็นประจำทุกๆสัปดาห์ค่ะ จะมาพบกับอาจารย์แอ้ทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ แล้วก็พร้อมกับคลิปรัฐบาลนะคะ ใครที่ได้รับติดตามชมก็ต้องกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ แล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์แอ้มาโดยตลอดเลยนะคะ ทั้งมีคอมเมนต์ใน YouTube หรือแม้กระทั่งเพจใน Facebook นะคะ หรือแม้กระทั่ง LINE นะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน รับความสุขไปกับอาจารย์แอ้แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่สำคัญก็ อยากจะให้ทุกท่านมีความสุขไปด้วยกันนะคะ ใครที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์เช่นเดิมค่ะ แอดมาที่ @โหราพารวย88นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์นะคะ หรือในหลากหลายวิชาอื่นๆ เช่นไพ่ยิปซี หรือพิธีกรรม หรือฮวงจุ้ยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ว่ามีคลาสอะไรบ้างอาจารย์ท่านไหนเป็นผู้สอนนะคะ และที่สำคัญค่ะจะมากด้วย เหล่าบรรดาคณาจารย์ที่มากด้วยประสบการณ์นะคะ ก็ลองสอบถามกันมาได้เลยเนาะก็ อยากให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขไปกับอาจารย์เนาะวันนี้ดาวเด่น6ดวงเรามาเริ่มกันที่ดาวดวงแรกเหมือนเดิมนะคะ คือดาว2หรือดาวจันทร์นั่นเอง อยู่ในตำแหน่งทลิโทแห่งฤกษ์ค่ะยังเป็นอุจจาวิราชและยังได้มหาจักรอีกด้วยก็อยู่ณวางลูกที่7นะคะ มีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นดวงต่อไปคือดาว3หรือดาวอังคาร อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่ณวางลูกที่1มีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวาง และดาวดวงต่อไปค่ะคือดาว4หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์นะคะ และยังเป็นอุจจาภิมุขค่ะเกาะอยู่ณวางลูกที่9มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางบริสุทธิ์นะคะ ดาวเด่น ดวงต่อไปคือดาว5หรือดาวพฤหัสบดีค่ะอยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่ณวางลูกที่2มีดาว1หรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวาง ดาวเด่นดวงต่อไปคือดาว8หรือดาวราหูค่ะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเทวีโชคเกาะอยู่ณวางลูกที่6นะคะมีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นดวงสุดท้ายประจำวันนี้ คือดาว9หรือดาวพระเกตุนั่นเองนะคะอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์เกาะอยู่ณวางลูกที่4มีดาว2หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ใครที่ชอบดาวดวงไหนก็สามารถวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลยส่วนใครที่ชอบตามอาจารย์แอ้นะคะก็ลองไปเสี่ยงโชคได้เช่นกันขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชควันนี้อาจารย์แอ้ชอบดาว2นะคะคือดาวจันทร์นั่นเองอยู่ในตำแหน่งทาริโทแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาวิราชแล้วยังได้มหาจักรอีกด้วยวันนี้อาจารย์แอ้ชอบดาวจันทร์นะคะก็ลองดูค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกๆครั้งเลยนะคะที่สำคัญค่ะ อยากจะให้ทุกท่าน รับโชคไปตามอาจารย์แอ้เนาะพอดีอาจารย์แอ้เอ๊ะ ใช่ดาวจันทร์หรือเปล่านะคะแต่จริงๆก็โอเคใช่ค่ะพี่ตาเริ่มเบลอๆแล้วนะคะดาวจันทร์ค่ะก็ลองไปเสี่ยงโชคได้เลยใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกท่านใดชอบช่วงเวลาไหนวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะแล้วก็กดติดตามในทางช่อง Facebook นะคะเพจโหราพารวยได้เช่นกันนะคะวันนี้ลาไปกับดาวเด่นประจำวัน6ดวงค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ